สวัสดีครับหนุ่มโอ๋ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูเขาน้อยนะครับ เดี๋ยวขาลงนะฮะ เราจะ เดินลงบันไดตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ลงไปนะครับ303ขั้นนะครับ ลองมาดูกันนะครับ303ขั้นนะครับ ตอนขึ้นมานะครับ นั่งรถตู้ขึ้นมานะครับ แต่ขาลงขอ เดินดูนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ออกกำลังกายมา2 วันละนะครับ303ขั้น จังหวัดน่านนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ด้านข้างซ้ายขวาก็จะประดับไปด้วย พญานาคนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคสีเขียว สีเขียวกับสีทองนะครับ ได้ประมาณ100ขั้นแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ200ขั้น ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นทางชันนะครับ จะเร็วกว่านี้ไม่ได้นะ ถ้าจะเร็วกว่านี้ต้องแต่งชุดกีฬาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นกางเกงยีนนะฮะ เป็นกางเกงยีน อยู่ด้านบนเมื่อสักครู่สามารถมองเห็นเมืองน่านได้ทั้งหมดเลยนะครับ กี่ขั้นแล้วไม่รู้นะครับ น่าจะประมาณ200ขั้น นะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ300ขั้นไม่นานครับ ก็309นั่นเองฮะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ คนที่เขาไม่ดีไม่แนะนำนะครับ แต่เขาจะมีที่จับ นะราวจับนะครับ คนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็เดิน เดินเหมือนผมเนี่ยนะเดินตรงกลางได้เลยนะครับ ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ มองเห็นพญานาคแล้วนะครับ อยู่ด้านบนก็เป็นพญานาคนะข้างบนนู่นนะ ที่เดินลงมาเมื่อสักครู่นะครับ นะ พอมาถึงตรงนี้ก็เป็นหัวพญานาคนะครับ เป็นพญานาคสามเศียรนะครับ ซ้ายขวานะครับขนาบ แล้วก็ พอมา ด้านหน้านะครับก็จะมีพญาครุฑ เอ้ยไม่ใช่ นี่ฮะ ไม่ใช่พญาครุฑนะครับเขาเรียกอะไรรามเกียรติ์ นี่ นะครับถือจักรถือตรีคทา นะครับข้างหน้าจะเป็นตำหนักพระแม่กวนอิมนะครับ สาธุนะครับ ยังไม่สำเร็จนะครับเหลืออีกประมาณ30ขั้นนะครับ ทั้งหมด303ขั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ303ขั้นเรียบร้อยนะครับ นี่มองกลับขึ้นไปนะครับ วัดพระธาตุขาวน้อยไอเขาน้อยนะครับ นะ วัดพระธาตุเขาน้อย เดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับเมื่อสักครู่ มองไม่เห็นป้ายนะ นี่นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ นี่ อันนี้ทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับที่ เป็น แบบชันๆนะครับคนที่สุขภาพดีนะครับ นะคนที่สุขภาพดี นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ303ขั้น นะ เหงื่อซึมนะครับ303ขั้นนี่เหงื่อซึมนะ เหงื่อซึมนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มโอ ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ